สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับเรามีเรื่องราวของผู้ที่ต้องการ สระเก็บกักน้ำไว้ใช้นะครับด้วยงบเพียง 2,500 บาทนะครับ ซึ่ง ท่านต้องทำยังไงบ้างนะครับ 1. ยื่นใบคำร้องนะครับ ที่สถานีพัฒนาที่ดิน ของจังหวัดของท่านนะครับ ยื่นเอกสารอะไรบ้างนะครับ 1. สำเนาบัตรประชาชนนะครับ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาโฉนดนะครับโฉนดกับสำเนาทะเบียนบ้าน โฉนดกับ สำเนาบัตรประชาชนต้องเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ ในโฉนดเป็นของพ่อได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แนบใบมรณบัตรนะครับ หรือใบมอบอำนาจ จากเจ้าของแปลง ให้ท่านนะครับแนบมาด้วยนะครับ แล้วก็แบบฟอร์ม ความต้องการขุดสระน้ำ นะครับ ก็เพียงเท่านี้ท่านก็จะ ยื่นที่ไหน ยื่นได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินในจังหวัดของท่าน หรือหมอดินในหมู่บ้านของท่านนะครับ สามารถดาวน์โหลด แบบฟอร์ม ความต้องการขุดสระน้ำนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดนั้นๆนะสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ